ช่วง Journey Diary.
เราเดินทางกันมาไกลครับจากอันไตมาถึงเมืองซีอานแล้วนะครับแล้วที่นี่ก็พลาดไม่ได้ที่จะมาเที่ยวชมที่สุสานทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้แห่งนี้ครับสุสานฉินซื่อหวงหรือจินซีเริ่มก่อสร้างขึ้นในสมัยฉินซื่อหวงครับใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ38ปีนะครับซึ่งอาณาเขตโดยรอบของสุสานรวมทั้งสิ้น 2,180 ตารางกิโลเมตรเลยนะครับแบ่งออกเป็นพระราชฐานชั้นในพระราชฐานชั้นนอกครับภายในสุสานบรรจุพระบรมศพของจักรพรรดิจินซีนี่เองนะครับและภายในนั้นก็มีทรัพย์สมบัติต่างๆมากมายตลอดจนกำลังทหารนางสนมนางกำนันรถม้าและขุนพลจำนวนมากมายเลยครับ สุสานจินซีฮ่องเต้แห่งนี้นะครับถูกค้นพบโดยบังเอิญเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2517 ค้นพบโดยบังเอิญโดยชาวนาครับที่เขากำลังขุดบ่อน้ำใต้ดินครับชื่อว่าคุณลุงหยางจื้อฟาครับตอนนั้นแกขุดไปขุดมาก็เจอซากทหารหลุดติดขึ้นมานี่ก็ไปบอกราชการราชการก็เข้ามาดูครับบอกว่าทหารดินเผาเนี่ยมีอายุมากกว่า 2,000 ปีเลยครับ ตอนนี้ลุงหยางจื้อฟานะครับแกก็เป็นเซเลบดังครับใครไปใครมานะครับซื้อหนังสือแล้วให้แกเซ็นชื่อฮะนั่งเก็บตังค์ชิวทุกวันเลยครับสังเกตจากปากกาเคมีครับที่แกเซ็นจนแห้งเลยครับตอนนี้ก็มีสำรองไว้เป็นโหลๆแหมชิวทุกวันเลยนะจ๊ะลุงหยาง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วง Journey Diary BangkokPost.com ให้บริการมามากกว่า 10 ปี คุณจะมีเว็บไซต์ได้อย่างง่ายๆ ปลอดภัยรวดเร็ว
ก่อนจะไป กับเมืองไทย .com
ภูเขาสูงฟ้ากว้างทางไกล มุ่งไปด้วยใจศรัทธา พันแสนรุ้งสูงเสียดปลายฟ้า แม้ทางจะไกลสักเพียงไหน หัวใจจะทนฟังฝัน
ตอนนี้เรายังอยู่ที่เมืองซีอานนะครับเราเดินทางด้วยรถยนต์คาราวานทั้งหมด 6 คันนะครับมาถึงที่สุสานทหารดินเผาของ จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้แล้วครับตอนนี้กำลังซื้อตั๋วกันอยู่อีกสักพักเราจะเข้าไปข้างในครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ความเก่าแก่ของสุสานแห่งนี้ครับว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการอย่างไร ที่สุสานทหารดินเผาของจินซีฮ่องเต้แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองซีอานเลยครับ ผมไปซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วนี่ก็เป็นตั๋วเข้าข้างในฮะเป็นรูปของรถม้าครับเป็นรถม้าโบราณเป็นรถม้าดินเผาของจักรพรรดิ จิ๋นซีฮ่องเต้ครับ เราจะต้องใช้ตั๋วนี้ถึง2ครั้งจะต้องเก็บไว้ครับผ่านด่านนี้แล้วข้างในก็ต้องใช้อีกครั้งหนึ่งเก็บไว้ให้ดีนะครับ คุณผู้ชมคนเยอะจริงๆฮะ ตอนนี้เราต้องนั่งรถแบตเตอรี่ครับ เพื่อที่จะ transfer จากจุดนี้เข้าไปข้างในครับ ตอนนี้กำลังซิ่งครับโหขับเร็วมากเลยนะ โหไกลมากที่นี่ฮะมีพื้นที่อันกว้างใหญ่ครับของสุสานเนี่ยเขาว่ากันว่ามีขนาดพื้นที่เป็นพันตารางกิโลเมตรเลยนะครับเป็นพันๆนะฮะแต่ว่าจุดที่ค้นพบเนี่ยที่เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ย ก็ใหญ่มากๆพอสมควรเลยนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันตอนนี้ก็ต้องนั่งรถเนี่ยเพราะเดินไม่ไหวครับไกล
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย
เห็นไหมครับใช้ตั๋วอีกครั้งหนึ่งครับห้ามทำหายนะคุณผู้ชมต้องเก็บไว้ให้ดีครับตั๋วแข็งแล้วก็เดี๋ยวผ่านเครื่องสแกนนี้ก็เข้าไปข้างในต่อได้เลยครับ
ลาคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย มีความสุขสนุก
โอ้โหคุณผู้ชมฮะตอนนี้เป็นห้อง วิถีทัศน์ครับแบบ360องศานะครับก่อนที่เราจะเข้าไปพบกับสุสานจริงๆนะครับเราก็มาดูกับบรรยากาศของทหารเหล่าทหารของ จักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ก็คือการ สู้รบนะครับที่ดูเดือดมากๆครับ นี่ก็เป็นภาพ360องศาครับยืนมุมไหนหันยังไงก็พบครับว่าเหมือนเราอยู่ในสถานที่จริงฮะ เรื่องราวของภาพยนตร์ 360 องศาโดยรอบนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่สุสานแห่งนี้ถูกโจมตีโดยก๊กการปกครองต่างๆในสมัยนั้นครับแล้วก็มีเรื่องราวของลุงคนหนึ่งที่เป็นชาวนาและก็ขุดบ่อน้ำบาดาลครับแต่ขุดไปขุดมาก็ไปเจอสุสานแห่งนี้นั่นเองครับ สนับสนุนโดย The Imperial River House Resort เชียงราย
กับเมืองไทย .com.